สวัสดีครับ ชื่อนายนิติศาสตร์เชิดชนนะครับ ชื่อเล่นชื่อคัง ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศอังกฤษกลุ่ม 17 สัปดาห์นะครับ ไป Isle of Wight ครับ อยากลองสัมผัสวิธีการใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียวในต่างประเทศดูบ้างนะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยตนเองนะครับ ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของประเทศอังกฤษนะครับ ไม่ว่าการที่เราจะไปรับประทานอาหารในต่างบ้านเขาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องมีของฝากเช่นแบบเราต้องถือดอกไม้ไปให้เจ้าของบ้านที่ทำอาหารให้เราทานด้วยนะครับ ได้พูดภาษาอังกฤษทุกวันเลยครับ ถ้าเราไม่สื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ host family ของเราก็จะไม่เข้าใจ แล้วก็เวลาไปขึ้นรถบัส เวลาไปซื้อของก็ต้องได้ใช้ภาษาอังกฤษครับ ชอบกิจกรรมที่ไปลอนดอนอายส์นะครับ เพราะว่าได้ขึ้นกระเช้าแล้วเห็นวิวทั่วเมืองของลอนดอนเลยนะครับ อากาศดีมาก